ยหนูจะเอาให้ดูเลย ทำไมจะต้องปิดบังอันนี้แบบเมนนวลเลยนะ แบบในระบบในระบบคือตัดจบตรงที่ประมาณหกโมงเย็นเมื่อวานนี้เพราะว่าน้องให้น้องพักค่ะแล้วหนูมารันต่อรันเต็มที่เต็มรูปแบบระหว่างนั้นหนูก็รันกับน้องอยู่แล้วเนาะแล้วหนูก็เลยว่าในระบบมันจะช้าการตอบก็คือไม่มันต้องไปตอบหนูขออนุญาต เป็นแมนนวลเลยค่ะ ถ่าย โทรถ่ายเช็คปิด ให้เดี๋ยวนั้นเลย <laughs> เสียงเสียงกลดังหรอโอ้ยลูกชายค่ะลูกชาย <laughs> เมื่อคืนลูกชายก็อยู่เป็นเพื่อนยันตีหนึ่งตีสองเลยน้องอาร์ม หลับแสบมากโอ้ต้องขออภัยในเสียงกลด้วยนะคะทุกคน หนูยิ้มมาแล้วเมื่อคืนเกือบไม่ได้เนาะน้องน่าจะน้องอยู่เป็นเพื่อนหนูประมาณตีตีสองเพราะว่าจริงๆอ่ะ หนูเก็บหมดแล้วประมาณหกทุ่มห้าสิบ นะคะ อาร์มเป็นคนสุดท้ายที่หนูเก็บเมื่อคืนนี้บอกเลย เนาะดูปากแห้งหมดแล้วแล้วหลังจากอันนั้นหนูกินข้าว กินข้าวแป๊บหนึ่งแล้วกลับมาดูคือการกลับมาดูคือลูกค้าที่คนไหนที่เราโทรไปแล้วไม่มีการติดต่อเขาทักกลับมา จำเป็นต้องดูให้เขาอีกจำเป็นต้องเคลียร์อีกประมาณ ตีเกือบตีสองหนูถึงได้หยุดนะคะแล้วก็ขึ้นบ้านอาบน้ำ นอน ได้เปิดต่อต่อดูอะไรนิดหน่อยแล้วก็นอนค่ะสวัสดีค่ะตุ๊กตา อือ โทร สงสารค่ะอาร์มโทรมาเจอกันตอนหกทุ่มพอดีเป๊ะๆนะคะทุกคน กลุ่มปิดเท่าไหร่คะหนึ่งหกแปดจ้าหนึ่งหกแปดนะคะอ่ะ ไปต่อยังไงล่ะเนี่ยเดี๋ยวนะคะดูก่อนนะ อันนี้ก็นั่งไกลอยู่เหมือนกันนะคะทุกคน หนูไปต่ออีกคนนึงแล้วค่ะรอไม่ไหวแล้วนะคะรอไม่ไหวแล้ว <laughs> นะคะคือบัตรหน้างานซื้อได้จนกว่าจะหมดหนูก็บอกไม่ได้นะคะว่ามันจะหมดวันไหนเนาะอย่างวันนี้คือไปเกินครึ่งแล้วค่ะเหลือแต่ชั้นบนนะคะชั้นล่างเหลืออยู่แค่สองแถว สองแถวด้านข้างนะคะแล้วก็จะหมดแล้วนะคะแล้วก็เหลือชั้นบนค่ะชั้นบนนะคะประมาณ ชั้นบนอีกประมาณกี่ที่ล่ะเดี๋ยว ให้แอดมินมาละคือแอดมินสลบสลายนะคะ หน้างานใกล้แล้วจ้าได้แต่กลุ่มปิดยังรับอยู่เรื่อยๆนะคะรับอยู่เรื่อยๆรับอยู่ตลอดนะคะแล้วก็ กลุ่มปิดนะคะตอนนี้นะคะอาจจะกดรับได้เร็วขึ้นเพราะว่าเมื่อวานรันไปเยอะแล้ววันนี้อาจจะกดรับได้เร็วขึ้นนะคะเนื่องจากว่าทุกคนที่เข้ามามันมีการตรวจสอบสองชั้นไม่มีคนแอบแฝงไม่มีคนที่เป็นอ่า อ่าเป็นมิตร มาเลยมีมาบ้างนะคะแต่พอถึงขั้นตอนที่เราตรวจสอบหลักฐานเนี่ยเขาก็ออกไปหมดแล้ว นะคะเท่ากับว่าคนที่เหลืออยู่คือคนที่มีหลักฐานทั้งนั้นนะคะเราก็กดได้เลยรวดเดียว นะคะ วันนี้ทีมกดอนุมัติพร้อมค่ะพร้อมแล้วพร้อมนะคะทุกคนค่ะใครที่จะซื้อกลุ่มปิดนะคะทีมอนุมัติเราพร้อมแล้วนะ สู้ๆค่ะน้องกิ๊กสู้อยู่แล้วค่ะขอบคุณนะคะพี่มิกกี้ ฮะอันนี้ถึงคนต่อไปแล้วนะ <laughs> ดึงเข้ากลุ่มแล้วโอ้โอเคค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณมากๆเลย บัตรกลุ่มปิดซื้อได้เรื่อยๆนะคะบัตรหน้างานซื้อจนกว่าจะหมดนะคะตอนนี้อัปเดตนะคะ แถวด้านล่างจนล่างใกล้หมดแล้วนะคะเหลือไม่ถึงสิบที่นะไม่เกินสิบกว่านะคะสิบกว่าแล้วก็เหลือชั้นบนค่ะทุกคนค่ะ เมื่อวานพ่อก็โทรหาอยู่แต่หนูยุ่งค่ะโทรกลับแกก็ไม่รับ นะคะ แกน่าจะถามว่าวันนี้หนูไปไหม <laughs> หนูไม่ได้ไปนะจ๊ะตาออดใครเจอตาออดบอกให้หนูด้วยนะ ลูกสาวไม่ได้ไปนะคะยุ่งมากค่ะคุณพ่อค่ะ แล้วก็ไม่ได้ไปไลฟ์สดด้วยค่ะมันไกลเนาะหนูไม่โอเค